มันเป็นปลา
ปลาซิว
ปลาเนี่ยตัดหัวตัดหัวตัดหัว ก็ได้ ตัดหัวตัดหัวเถอะ ก็ได้
ฝนตกปลาขึ้น ก็เลยได้มองแต่ว่าเพิ่นเอามองอิหยังเกาะมองน้อยเนาะมองน้อยมองตาถี่ มองตาถี่ไปใส่ มันก็เลยได้แต่ปลาน้อย เออแต่ว่ามองตานั่นเพิ่นก็มีเด้อล่ะ เออมองตาใหญ่มีอยู่แต่ว่ามันก็บ่ได้อันนั้นเนาะมันก็บ่ได้ นี่ มองตาห่างเพิ่นไปใส่อยู่แต่ว่ามันบ่ได้ มันได้แต่มองน้อยนี่ มันได้แต่มองตาถี่ ปลาที่มันเน่าหั้นแหล้วเฮ็ดปลาแดก ตัวใหญ่อยู่เนาะ นี่ปลามันสดอยู่
ถ้าเป็นตัว
อยู่ห่างเฮือนแอ๋วอยู่ห่าง ที่เราไปใกล้
บาดถืกก็ถืก เหลือเชื่ออีหลีนี่บาดบ่ถืกว่าซั่นก็ <laughs> ก็มันสิถืกให้มื้อนี้หั้นฝนตก น้ำมันขึ้นหน่อยหนึ่ง ก็เสียดายแต่ตัวมันเน่าหั้นแหล้ว
โอ้ย น้องก็มาคนมาตั้งให้ เรากิน
อากาศหนาวแล้วมื้อนี้
สัก5 นาทีนะ สัก5 นาทีก็พอ ต้มนี่ก็ต้มสูงขึ้น โอ้ปลาอันนั้น ปลา
เฮ็ดปลาแดกเหม็นบ่ตัวมันเน่านี่ โอ้ยอย่าเอาไปใส่อั่น หมูมันเถาะ สิเน่าเหม็น